สวัสดีค่ะเด็กๆคุณครูอภิสรานะคะลูกอ่าเราจะเรียนวิชาดนตรีนะคะเทอมนี้เราเรียนดนตรีนะลูกนะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งคลิปวิชาดนตรีเนี่ยให้หนูทุกห้องเลยนะลูกนะ อ่า ตามที่ คุณครูขอทบทวนก่อนนะคะความรู้ที่คุณครูให้มาก่อนที่เราจะปิดเรียนเนี่ยเรื่องการกำเนิดเสียงนะคะเสียงแหล่งกำเนิดเสียงการกำเนิดเสียงมีสองลักษณะก็คือเสียงที่เกิดเองตามธรรมชาติ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น นะลูกนะเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นกับ เสียงที่เกิดเองทำตามธรรมชาติธรรมชาติก็จะมีทั้งพืชต้นไม้เนี่ยก็สิ่งมีชีวิตนะคะลูกแล้วก็เสียง พวกสัตว์ร้องต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าเสียงที่เกิดเองตามธรรมชาติแล้วก็เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็เช่น อะไรอะมนุษย์สร้างขึ้นเครื่องดนตรีอย่างเงี้ย มีเสียงแต่ถ้าเราไม่เกิดการเคลื่อนไหวไม่มีการกระทบไม่มีการเล่นมันก็จะไม่มีเสียงมนุษย์เป็นตัวทำ เป็นตัวสร้างแล้วก็ทำให้เกิดเสียง ใบงานใบนี้ลูกนะที่คุณครูฝากไปนะคะหนูหยิบขึ้นมาดูสิลูกอ่าคุณครูจะพาทำใบงานนะคำชี้แจงเนี่ยเขาบอกว่า ให้นักเรียนจำแนกแหล่งกำเนิดเสียงนะคะลูกโดยเขียนตัวทอทง ทอทงคนนิยมแทนเสียงธรรมชาติ นะลูกนะ และตัวมอม้า มอม้าคึกคักเสียงม้าร้องนี่เป็นเสียงธรรมชาติใช่ไหมลูกนะ เสียง มอม้าเนี่ยแทนเสียง จากการกระทำมนุษย์แต่ตัวนี้มอม้านี่เป็น ตัวแทนที่ต้องเขียนแทนการกระทำของมนุษย์นะลูกนะ มีทอทง ที่เกิดจากธรรมชาติและมอม้าที่มนุษย์สร้างอ่ะ เรามาเติมกันสิ นะเติมแทนข้อหนึ่งเสียงฟ้าร้องฟ้าร้อง นะคะ เกิดจากอะไรฟ้าร้องเนี่ยโอ้ยมันห้องเองแดงฝนสิตกฟ้าห้องเสียงธรรมชาตินะลูกนะทอทงเขียนลงไปโอเคนะลูกนะต่อไปข้อสองเสียงแตรรถยนต์รถยนต์รถยนต์ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ที่บ้านหนูอ่ะอ่าบีบแตร มนุษย์สร้างนะลูกนะ เสียงแตรรถยนต์อ่ามอมานะคะเติมลงไปต่อไปข้อสาม เสียงลมพัดแรงอู้ดีลมพัดแรงๆอากาศเย็นสบายออกซิเจนเยอะโควิดเนี่ยต้องออกซิเจนเยอะเยอะปอดจะดีตัวอะไรเขียนลงไปอ๋อธงนะลูกนะ ต่อไป มอม้าเนี่ยเนี่ยข้อสี่เนี่ยมอม้านะมนุษย์สร้างก็คือ เสียงร้อง เสียงขับร้องเพลงมนุษย์นะ ขับร้องเพลงอ่าแสดงว่าต้องมนุษย์ร้องนะคะต่อไป ห้าข้อห้าเสียงจานแตก อยู่ดีๆมันไม่แตกจานมนุษย์ก็สร้างขึ้นแล้วมนุษย์ก็ทำให้มันแตกเพลง เว้ยถ้าไม่อยากให้มันแตกใส่จานพลาสติก <laughs> จานกระเบื้องคาดคู่กัน มอมานะลูกนะมอมามนุษย์ทำแตก บางทีก็แมววิ่งนะคะมันต้องเป็นจานที่แตกได้จานแก้วจานกระเบื้องนะลูกนะแต่ทุกวันนี้เขาก็ไม่ค่อยใช้จานประเภทแตกแล้วแหละลูกอ่ะต่อไป ข้อหกข้อหกลูก ข้อหกเสียงแมวร้องแมวมันร้องเหมียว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 เนี่ยมันเป็นเสียงสัตว์ร้องเป็นธรรมชาติเลยมันร้องมันหิวมันหิวมันหิวนะต้องให้มันกินมันหิว <laughs> เหมือนลูกลูกหิวนมก็ร้องเหมือนกันนะคะ เนี่ยคุณครูเบนเนี่ยเดี๋ยวลูกก็ร้องหาคุณครูเบนคุณครูอุ๋มอิ๋มเนี่ยนะคะลูกร้อง หิวนมต่อไปข้อเจ็ด เสียงข้อระฆังระฆังข้อเจ็ดระฆังดังเงงงางระฆังห้อยอยู่ดีๆไม่เกิดเสียงแต่มนุษย์สร้างแล้วก็มนุษย์ก็ทำให้เกิดเสียง เงงงางเงงงางเพราะฉะนั้นต้องเติมตัว ตัวมอม้านะคะลงไปแปด เสียงกบร้อง เป็นเสียงธรรมชาติกบร้องอู้ฝนตกกบร้อง นะลูกนะธรรมชาติทอทงนะคะเขียนทอทงต่อไปข้อเก้าเสียงน้ำไหลอู้ชอบเลยคุณครูชอบชอบน้ำไหลเนี่ยเรียนเคยไหมเคยไปไหมเสียงน้ำไหลเสียงน้ำตกนี่ยิ่งดี ดีมากมีความรู้สึก มีความสุขนะคะธรรมชาตินะคะลูกต่อไป ข้อสิบ เสียงตอกตะปูระวังนะหนูอย่าไปตอกนะระวังมันจะตอกมือเอานะเสียงตอกตะปูตอกตะปู ทำไมใครทำมนุษย์นี่แหละมอม้านะลูกนะเขียนมอม้าอ่าต่อไปในช่วงที่สองนะลูกนะเนี่ยเนี่ยข้างล่างเนี่ยมีรูปภาพอยู่ห้ารูป เขาบอกว่าให้เรียนดูภาพ และเขียนเสียงที่จะได้ยินจากสิ่งเหล่านี้ เสียงที่จะได้ยินอ่ะรูปที่หนึ่งมันรูปอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยรูปอะไรมันเกาะ เกาะอยู่กิ่งไม้สองตัวอ้าปากมีลักษณะออกมาเป็นเสียงเนี่ยเสียงนก มันร้องยังไงดูภาพแล้วเขียนเสียงที่เราได้ยินที่เราได้ยินมันร้องยังไงนก ฮะ
จิ๊บ
จิ๊บจิ๊บจิ๊บไม่อย่าอย่าเจี๊ยบนะจะเจี๊ยบก็ลูกเจี๊ยบแล้วลูกไก่ต้องจิ๊บจิ๊บเขียนยังไงจออีบอ จออีบอจิ๊บไม่โทรหรือไม่อะไร
จออีบอจิบไม่โทเอะ
อ่าไม่ตรีจิ๊บเด็กๆนะคะมาดูใบงานตอนที่สองกันนะลูกนะทีนี้อ่าเราจะดูภาพเนี่ยภาพมีทั้งหมดห้าภาพ
ไมตรีจิ๊บ
เขาให้นักเรียน ดูภาพแล้วก็สังเกตว่า เสียงที่มันเกิดจากแต่ละภาพเนี่ยมันเกิดเสียงยังไงเช่นภาพที่หนึ่งเนี่ยเสียงนกร้องนะคะลูกภาพที่สองเสียงรถพยาบาลมารับผู้ป่วยนะลูกนะไม่รู้ป่วยเป็นอะไรโควิดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ภาพที่สามเสียง คนขี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะขี่รถมอเตอร์ไซค์ต่อไปภาพที่สี่เสียงระฆังไม้เคาะระฆังนะคะ ไม้มาเคาะระฆังนะคะมันก็จะเกิดเสียงดังขึ้นนะคะ ต่อไปภาพสุดท้ายภาพที่ห้าเนี่ยเป็น ลักษณะก้อนหินก้อนใหญ่นะลูกนะโยนลงไปในน้ำนะคะก้อนใหญ่อ่ะทีนี้เรามาดู ภาพย้อนกลับมาภาพที่หนึ่งนกร้องนกสองตัวเกาะร้องนะคะนกร้องไงเสียงนกร้อง ดังยังไงลูกจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บจออีบอจิบไม้ตีจิ๊บ อ่าเขียนลงไปนะลูกนะจิ๊บจิ๊บใต้ภาพนะลูกนะเขามีเส้นอยู่เนี่ย เอาเขียนลงไปรูปที่สองรถพยาบาลรับผู้ป่วย เกิดเสียงนักเรียนได้ยินไหมอ่ะเขาเวลาเขา ขับผ่านเนี่ยเราครูว่าต้องเคยได้ยินแน่ๆทุกคนเลย วีวอวีวอประมาณนั้นประมาณนั้นแหละอ่าเขียนเลยนะลูกฮวอีวีฮวอวเอกวอวีวอ <laughs> วีวอใส่สระอีให้ถูกที่นะลูกนะอ่า นะคะ ต่อไปรูปที่สามคนซิ่งมอเตอร์ไซค์ แวนแวนประมาณนี้วอแอนอแวนไม่โทแวนนะลูกนะประมาณนี้นะลูกนะต่อไปรูปที่สี่ ตีระฆังเคาะระฆังดังเงงงางเงงงางที่วัดเนี่ยเคาะระฆังลั่นเคาะระฆังแล้ว สัญญาณบอกอะไรนะ หรือเวลาเราไปวัดเขาบอกว่าถ้าเราเคาะระฆัง บูชาเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เคาะตามอายุอะไรก็ว่าไปเรียนเคยไปวัดไปเที่ยวอย่างเงี้ยลักษณะนี้นะคะดังเงงงางเงงงาง หองอเองอเงงไม่เอกเงง หองออางองางไม่เอกงางเงงงางโอ้ภาษาไทยด้วยดิเนี่ยต่อไปภาพสุดท้าย โยนก้อนหินลงน้ำเห็นไหมน้ำกระจายกระจุยเลยแสดงว่าก้อนหินต้องก้อนใหญ่นะลูกนะไม่ใช่ก้อนเล็กถ้าก้อนเล็กเนี่ยน้ำไม่กระเซ็นขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันต้องดังเสียงดังดังกว่าก้อนเล็กดังตูม ถ้าก้อนเล็กๆมันจะจ๋อม มันจะไม่มีกระเด็นขนาดนี้นะลูกนะอ่ะหนูเขียนตามเลยนะคะให้เวลาทำใบงานเสร็จแล้วก็ระบายสี ตามแบบเรียบร้อยรวบรวมใบงานนะลูกนะแล้วก็เก็บไว้ รวบรวมมาส่งคุณครูนะเดี๋ยวคุณครูอภิสราให้คะแนนหนู เลยลูกสบายๆชิวๆโอเค
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะลูกแล้วเจอกันใหม่คราวต่อไปนะลูกนะโอเคนะคะ